สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้อยู่ในช่อง Copper นะคะ วันนี้ Copper ได้หลับไปแล้วนะ เราเป็นตัวแทน Copper เราก็เลยจะมาเล่นเกมกับทุกคนนะคะ เกมนี้อ่ะเป็นเกมที่แบบว่าชื่อว่า catmart นะทุกคน ก็คือเป็นร้านขายของของแมวนะคะ ซึ่งแมวตัวเนี้ยเป็นเจ้าของร้าน เราจะตั้งชื่อให้น้องว่าคากิ ซึ่งคากิเนี่ยมีกิจการใหญ่โตมากนะทุกคนนี่คือกิจการของเขานะ ไม่ใช่เล่นๆนะครับ น้องแบบหลายคนน่ะ เออ มีการอัปเกรดอาหารตลอด ราคาแพงขายหลายอย่างเดี๋ยวพาไปดู อ่ะ อันดับแรกเลยน้องคากิเนี่ย ปลูกสวนส้ม แล้วน้องอ่ะก็มาขายส้มสด ซึ่งลูกค้าเยอะนะ ก็เลยได้จ้างลูกน้องเพิ่มเป็นบักอันนี้ เห็นไหม เขามีหน้าที่ชัดเจนนะคะ เป็นแคชเชียร์ บักอันเนี้ยมันชื่อว่าบักวันนะ บักวันนะเนี่ยตั้งใจทำงานที่สุดแล้ว ไม่มีแอบงีบนะ เพราะว่าไม่มีคนมาเปลี่ยนกะ เขาต้องยืนคิดเงินตรงนี้ ยืนจนขาแข็งยังไงก็ต้อง ต้องก็ต้องยืน เพราะลูกค้ามันเยอะอ่ะ เออ เรามันร้านค้าชั้นนำถูกไหมล่ะ เราก็ต้องขายไปก่อน กิจการที่สองของบักคากิเนี่ยคือการทำแยมส้ม คือเก็บส้มจากสวนมานะคะ เนี่ยไม่ใช่ส้มโบเบอะไรนะคะ ส้มจากสวนนะคะ เอามาทำเป็นแยมในหม้อเนี่ย เพื่อให้เอามาวางที่เชลฟ์แล้วลูกค้าซื้อเยอะมาก อ่า เห็นไหม ลูกน้องในร้านตอนเนี้ยมีทั้งหมดสี่คนนะทุกคน ซึ่งเนี่ยเห็นไหมมันชอบมาแอบหลับอยู่ตรงเนี้ย ให้กูมาปลุกเนี่ย พวกมึงเป็นไร ไม่ตั้งใจทำงานเลย เดี๋ยวกูลดค่าแรงเหลือปลาทูครึ่งตัวนะมึงอะ เนี่ย เราต้องเติมสต็อกตลอดนะทุกคน คือกูเป็นเจ้าของร้านที่วุ่นวายมาก อ่ะ เติมสต็อก เติมสต็อก เดี๋ยวหม้อพัง เดี๋ยวหม้อพังกูก็ต้องมาซ่อมหม้อ เพราะกูเป็นเจ้าของร้าน ไม่มีใครสามารถมาทำแทนกูได้นะคะ กิจการที่สองของบักคากิก็คือ นี่ค่ะ อะไร ตู้นม เขามีโคนมเป็นของตัวเองนะคะ แมวเลี้ยงวัวนะคะ เพื่อที่เอาโคนมนะทุกคน มาใส่ตู้นี้ ให้ลูกค้าเลือกซื้อ เป็นแมวก็ต้องกินนมนะ ทุกคนรู้ไหม ตอนนี้คือมือไม่ว่าง ขอว่างก่อน เนี่ย โคนม มีสองถัง เราต้องเอามาแช่ตู้นะ เนี่ย เนี่ย จบ คือแบบ เนี่ย กิจการเยอะเกิน เป็นแมวแบบมหาเศรษฐี มือเราเต็มไง เราก็ต้องเอาไปไว้ ปึ๊บ แล้วเราก็มาเก็บส้มเพื่อจะไปทำแยมส้มถูกไหม อ่ะ ตอนเราได้จ้างผู้ช่วยมาแล้ว ก็คือบริการของเรา บริการของเราเนี่ย มันชื่อว่า เอ็ดเวิร์ดนะ คือเขามีหน้าที่ทำอะไรน่ะหรอ เห็นไหม เขาจะมาปลุกอีตัวขี้เกียจเนี่ย ให้ไปทำงาน เราจะได้ไปทำอย่างอื่น ไม่ต้องมาคอยปลุกมัน เพราะตอนที่เราไม่จ้างเอ็ดเวิร์ดมาน่ะ เราต้องเดินมาดูลูกน้องเราเนี่ย เห็นไหมมันแอบหลับเนี่ย เห็นไหม เนี่ย ลูกค้าสวัสดีจ้า รับอะไรจ้า รับแยมส้มเหรอจ้า เหมาไปหมดเลยไหม กูถืออะไรอยู่วะเนี่ย น้ำปั่น สมูทตี้ อืม กิจการที่สี่ของบักคากิก็คือการทำสมูทตี้ส้มนะคะ เก็บมา เอามาวางไว้ที่ประกอบปุ๊บ เสร็จแล้วไปไหน ไปหยิบนม ที่ได้มาจากโคนม ใส่นี่ปุ๊บ เราเอาของจากในตู้เย็นไม่ได้นะคะ เราเป็นเจ้าของกิจการเราต้องหยิบเอาใหม่ เอาไปใส่ปุ๊บ หมุนหมุนเครื่องหมุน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  ได้เป็นไร สมูทตี้เอามาขาย ลูกค้าเขาช้อปปิ้งเยอะนะเนี่ย เห็นไหม สมูทตี้เหลืออีกสามแก้วนะคะ รอสักครู่จากการตีคนนอนเนี่ย มาซ่อมม้อยกูได้ไหม เสียบ่อยเหลือเกิน งงไปหมด แต่เงินในหน้าที่ของเราต้องเก็บนะคะ สีเราเป็นมาดามนะ แต่ตอนนี้เรากำลังจะอยากจะขยายกิจการ เรากำลังดูว่าเราควรขายอะไรเพิ่ม หรือว่าควรจ้างลูกน้องเพิ่มไหม เพราะว่าลูกน้องที่มีอยู่นี่ขี้เกียจเหลือเกิน เราก็เลยจะทำการไปปรึกษา ใครดี ไม่รู้ คนที่เราไว้ใจได้ที่สุดก็น่าจะเป็นบักวันนะ ว่าจะจ้างลูกน้องเพิ่มเนี่ย ทำไงดี ลูกค้าเนี่ย เดินวนไปวนมา แต่เรามีลูกน้องขี้เกียจน่ะ มันได้เหรอ นี่เขกกะโหลกให้ โอ้ เดี๋ยวนะ กูยัง กูยังซ่อมเครื่องทำแยมไม่เสร็จกูต้องมาซ่อมเครื่องปั่นสมูทตี้แหละ นี่กูเป็นเมนเทนแนนซ์วะเนี่ย ไม่เป็นไรทำไปอย่าบ่นแล้วมันเป็นตัวแม่แล้ว เราขอกดเข้าไปในนี้ก่อน เขาให้ซื้ออะไรของเขา กิจการของเราดีนะทุกคน เราต้องรับรางวัล ได้สามบาท ได้อะไรก็เอา ได้ปลาทูมาให้ลูกน้องแดก
โอเคนะครับ ก็ต้องขอกราบขอบคุณแฟนสุดที่รักนะครับ ที่ลุกขึ้นมาทำคลิปให้ตอนที่ผมหลับนะครับ โอเคนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยกันครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องผมนะครับ โอเคนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ